เราเป็นรายการแรก
คนโดนของอะมาที่นี่มาแก้
เศรษฐีชาวพม่าทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีท่านไว้บูชานะคะเขาได้มีการเชิญดวงจิตมาไว้ที่นี่สาธุสาธุสาธุ
ใช้ดวงจิตท่านมาอยู่ที่นี่และอัญเชิญมาที่นี่เลยค่ะ
ทุกท่านที่กำลังรับชมรายการในเทปนี้ขอให้ได้มีโชคลาภไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับโบกัสซุปตาในเพจอีจันบันเทิงค่ะเรามีนัดกันทุกกลางเดือนและทุกสิ้นเดือนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านอิ่มบุญนะคะคุณผู้ชมซึ่งขนลุกตั้งแต่ตอนที่เข้ามาถ่ายทำรายการนะคะระหว่างที่ก่อนที่เราจะเปิดหน้าคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าโบกัสได้มีโอกาสไปกราบด้านในแล้วก็อยู่ๆเนี่ยเกิดอาการหน้ามืดเราก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาขอพรกับพระแม่สุรสตรีนั่นเองค่ะเป็นเทพีแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวยซึ่งบรรยากาศตอนที่เราได้เดินเข้ามาที่นี่ค่ะนะคะเราสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะความเป็นมนต์ขลังและที่สำคัญท่านเป็นเทพประเทศพม่านะคะซึ่งอาจารย์อันนี้เขาได้มีการเชิญดวงจิตมาไว้ที่นี่และวันนี้ค่ะเราเป็นรายการแรกที่มีโอกาสมาขอตัวเลขให้กับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่เพราะเราเชื่อว่าวันนี้นะคะใครที่รอโชคลาภจากแม่สุรสตรีนะคะท่านจะให้ทุกท่านที่กำลังรับชมรายการอยู่ในเทปนี้เพราะฉะนั้นค่ะใครที่กำลังรับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์เดี๋ยวโบกัสจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมากราบสักการะบูชาพระแม่สุรสวตีเทพีแห่งโชคลาภและความร่ำรวยแต่แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะต้องมาถวายเขาเรียกว่าเป็นชุดพานบูชาครูนั่นเองค่ะนะคะถ้าใครที่ได้มีโอกาสมาที่บ้านอิ่มบุญซึ่งชุดนี้เนี่ยก็จะเป็น เก้าสิบเก้า บาทนะคะรายได้ปัจจัยทำบุญค่ะแต่ว่าวันนี้โบกัสมาทั้งทีในนามตัวแทนของเพจอีจันบันเทิงเราต้องขออนุญาตใช้เป็นเซตใหญ่นะคะเพื่อเป็นการขอพรให้กับลูกเพจใครที่การเงินติดขัดใครที่ถามหาโชคลาภหรือใครที่การเงินติดขัดหรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานสะดุดวันนี้เดี๋ยวเราจะไปขอพรกับพระแม่ไปพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวโบกัสจะพาเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ในเพจอีจันบันเทิง ไปกราบขอพรพระแม่สุรสตรีด้านบน และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ค่ะนะคะ จะเสริมในเรื่องของโชคลาภ เสริมในเรื่องของเสน่ห์นะคะ และที่สำคัญวันนี้เนี่ยโปรดติดตามเพจอีจันบันเทิงไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ เพราะวันนี้เราจะตั้งจิตอธิษฐานเพื่อไปขอพรเทวดาด้านบนกันค่ะ ซึ่งตอนนี้โบกัสอยู่ด้านบนแล้วนั่นเอง โอ้ ท่านสิริโฉมงดงามมากๆ คุณผู้ชมค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุงสุรสตี จะเมมาตามาตาจะเม สุรสตี อนุกัมปัง อุปาทายะ เทตุลาพัง เทตุโสถิง สุรสตี อ๋อง สัพพะมหารัตนานังปิยังมะมะเอหิ อุงสุรสตีจะเมมาตามาตาจะเม สุรสตีอนุกัมปัง อุปาทายะ เทตุลาพัง เทตุโสถิง สุรสตีอ๋องสัพพะมหารัตนานัง ปิยังมะมะเอหิ อุงสุรสตีจะมหะจะเมมาตามาตาจะเม สุรสตี อนุกัมปัง อุปาทายะ เทตุลาพัง เทตุโสถิง สุรสตีอ๋องสัพพะมหารัตนานัง ปิยังมะมะเอหิ ขอให้องค์เทพสุรสตรีเมตตา โปรดช่วยประทานพรให้ข้าพเจ้า และลูกเพจอีจันบันเทิง ขอองค์เทพสุรสตรีเมตตา โปรดประทานโชคลาภและความสำเร็จให้ข้าพเจ้า และลูกเพจอีจันบันเทิง ขอองค์เทพสุรสตรีเมตตา โปรดประทานความรู้และวิชาความสามารถให้ข้าพเจ้า และลูกเพจอีจันบันเทิงที่กำลังรับชมอยู่ในเทปนี้ด้วย นะเจ้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะโบกัสอยู่ตรงหน้าพระพักตร์พระนางสุรสตรีหรือคนพม่าจะเรียกว่าเทพแมงดอนั่นเองค่ะนะคะเขาเชื่อกันว่าเศรษฐีชาวพม่าทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีท่านไว้บูชานะคะเพราะท่านเนี่ยจะประทานในเรื่องของโชคลาภความร่ำรวยและในเรื่องของหน้าที่การงานวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะได้มีโอกาสมากราบสักการะและองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่เกิดจากนิมิตของอาจารย์แอนนี่ค่ะนะคะและมีการเชิญดวงจิตของพระนางสุรสตรีเนี่ยมาไว้ที่นี่เชื่อกันว่าถ้าใครนะคะที่อยากขอในเรื่องของเสน่ห์เพราะท่านเป็นเทพสตรีที่มีสิริโฉมงดงามมากๆวันนี้เราก็เลยจะมาขอในเรื่องของโชคลาภให้กับแฟนๆในเพจอีจันบันเทิงเช่นเดียวกันค่ะตามความเชื่อของคนพม่าคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าพระนางสุรสตรีเนี่ยท่านรวมเทพเทวดาโลกมนุษย์และโลกหลังความตายและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมในยุคนี้นะคะเป็นยุคของฮวงจุ้ยยุคเก้าเทพสตรีค่ะนะคะถ้าเราได้กราบไหว้เนี่ยจะทำให้เราสมหวังและสำเร็จเร็วขึ้นอย่างวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ค่ะนะคะระหว่างที่เรากำลังถ่ายทำรายการอยู่ซึ่งพระนางสุรสตรีเนี่ยก็เป็นเทพีแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยท่านมีสิริโฉมที่งดงามมากๆนะคะเขาบอกว่าชายใดนะคะหรือว่าหญิงใดเนี่ยเพียงแค่บูชาท่านนะคะแล้วก็นับถือท่านเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของมอบการงานมอบการเงินนะคะและท่านเป็นเทพที่ทรงในเรื่องของเสน่ห์มากๆคุณผู้ชมค่ะนะคะถ้าใครอยากได้เสน่ห์นะคะสามารถมากราบขอพรกับพระนางสุรสตรีได้เช่นเดียวกันค่ะแน่นอนว่าตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าพระพักตร์ของพระนางสุรสตรีนั่นเองค่ะนะคะโดยอาจารย์แอนนี่เนี่ยเป็นคนสัมผัสจิตและเป็นการอัญเชิญดวงจิตของพระนางสุรสตรีมาไว้ที่นี่ขออนุญาตถามอาจารย์แอนนี่ก่อนดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นเลยว่าอาจารย์รู้จักกับพระนางสุรสตรีได้ยังไงและทำไม มีการสื่อจิตของท่านอัญเชิญดวงวิญญาณจากพม่ามาไว้ที่นี่ได้อย่างไรคะอาจารย์
เพราะว่าเอ่ออันดับแรกเลยอะอาจารย์อะนับถืออยู่แล้วสุรสตรีที่บ้านอาจารย์อันนี่เนาะเพราะอาจารย์นี่ก็เป็นคนที่นู่นอะไรเงี้ยนับถือมากที่สุดเลยท่านก็แล้วก็จะไหว้ตลอดเวลาเนาะและทีนี้เราก็อยากจะขอเรื่องหลายๆอย่างอะไรเงี้ยถ้าสำเร็จแล้วอาจารย์อยากได้บ้านอยากได้สำนัก
ค่ะ
ท่านช่วยช่วยถ้าสำเร็จแล้วนะอาจารย์อะจะเอาดวงจิตท่านมาอยู่ที่นี่แล้วท่านอะเป็นคนทำให้อิทธิฤทธิ์ออกมาให้อาจารย์สำเร็จหลายๆอย่างเลยก็เลยอาจารย์ก็เลยเอ่อเชื่อท่านมากเลยก็เลยใช้ดวงจิตท่านมาอยู่ที่นี่และอัญเชิญมาที่นี่เลยค่ะ
ซึ่งตอนแรกเลยอะค่ะ ตอนที่กำลังจะสร้างองค์นี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เกิดจากนิมิต
ใช่ค่ะเกิดจากนิมิตท่านลงมาท่านบอกว่าอยากได้หน้าตาแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเราก็วาดรูปภาพในกระดาษนะคะในจิตแล้วก็ไปบอกช่างที่ให้ให้ปั้มออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
และพระแม่ก็ชอบแบบนี้เลยแล้วก็ออกมาหน้าตาทั้งแบบนี้และอาจารย์บอกเลยว่าทุกคนมาขอแล้วนะสำเร็จทุกคนเลยนะคะและมีคนมาแก้บนเยอะมากๆเลยค่ะ อืม
ซึ่งตอนที่อาจารย์เนี่ยวาดเป็นรูปกระดาษออกมาเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนที่เอาไปให้ช่างดู แล้วตอนที่ปั้นเสร็จออกมา มันตรงกับนิมิตที่เราเห็นตอนนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะตรงกันเลยค่ะทั้งชอบมากเลยค่ะ ประมาณนี้แต่ทั้งหน้าตาจะเอ่อแต่ในนิมิตก็ทั้งหน้าตาอาจจะอ้วนกว่านิดนึงแต่ว่าออกมาเราอยากได้สวยเลยก็เลยเรียวขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แปลว่าก่อนหน้านั้นก็คือพรจากตัวเราก่อนที่ศรัทธากับพระแม่สุรสตรี
อืม ใช
แล้วก็มี่การขอท่าน พอขอท่านเสร็จแล้วก็จึงเกิดเป็นบ้านอิ่มบุญที่นี่
ใช่ค่ะ
พอหลังจากสิ่งที่เรานิมิตขึ้นมาจน
อืม
จนสร้างพระแม่สุรสตรีที่นี่กี่ปีแล้วคะอาจารย์
อืม น่าจะได้สองปีค่ะ
ค่ะ
สองปีเลยแล้วก็ลองมาพิสูจน์กับท่านได้เลยนะคะเวลาเรามานั่งสมาธิปุ๊บจะสงบมากและบางคนอ่ะจะเห็นดวงตาดวงจิตของท่านเลยค่ะบางคนก็เหมือนมีคนเดินไปเดินมามันก็มีมีเห็นเป็นผู้หญิงบางคนก็เห็นเป็นหลอดไฟค่ะมาสัมผัสได้เลยทั้งมีจริงๆค่ะอย่างเช่นแบบดารานักแสดงมาขออะไรก็แล้วแต่สำเร็จหลายคนมากและมาแก้บนเยอะมากๆเลยค่ะ
อย่างนี้เรา
ได้ข่าวว่าดาราก็มา
ใช่ค่ะเยอะมากค่ะ
หลายคนส่วนใหญ่เขาจะมาขอเรื่องอะไรกัน
มาขอเรื่องงานน่ะค่ะเขามาขอเรื่องงานเลยแล้วก็ได้และสำเร็จเลยค่ะแต่ที่สังเกตมาได้คือความรักกับงานเนี่ยส่วนมากที่ได้มากที่สุดบางคนเนี่ยเขามีคนหนึ่งที่เขาอยากขอแฟนเขาอะนอกใจและเจ้าชู้มากเขาขอมาขอพระแม่เพราะพระแม่เนี่ยทั้งเป็นคนชอบความรักที่ซื่อสัตย์ค่ะมันท่านก็ตัดออกไปเลยและอาจารย์ก็เลยบอกเขาว่าลองขอพระแม่ดูสิอ่าบอกว่าถ้าเป็นคู่กันจริงอะขอให้คนคนนี้อยู่กับเรา
อืม
ถ้ามันไม่ใช่คู่อะขอให้ปาออกไปเลยและรู้ไหมว่าทางแม่ก็ปักออกไปเลยค่ะปักผู้หญิงคนนั้นออกไปเลย
อืม
จริงและตอนนี้เขาอยู่ด้วยกันแบบยาวมากค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้
อย่างนี้เป็นตอนสมมติว่าถ้าใครที่มีโอกาสได้มากราบสักการะบูชา
อืม
เรามีวิธีการขอไหมคะอาจารย์แอนนี่
ค่ะ มีค่ะ มีวิธีขอก็คือท่านอาจจะชอบเกี่ยวกับน้ำหอม แล้วก็เป็นสร้อยไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นกล้วยเป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ขอได้เลยค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
หรือว่าถ้าวันนี้เราขอแล้วเราสำเร็จ
อืม ค่ะ
เราต้องเราไม่ต้องบนถูกไหมคะอาจารย์แอนนี่
เราไม่ต้องบ่นก็ได้ และบางคนถ้าอยากจะบ่นก็ได้ค่ะ คือบางคนที่ผ่านมาเขาอยากจะเข้า เอ่อ ดาราที่ให้แบบเป็นดังมากอยู่ในต่างประเทศให้เขาลองมาขอดู แล้วเขาก็ได้จริง
อื
แล้วเขาได้จริงนะคะ
ม
พอเขาได้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยมาแก้บนค่ะ แต่ว่ามาแก้บนน่ะต้องทำยังไงรู้ไหมเขาขอว่ายังไงเขาขอให้รำถวายเป็นพม่า แล้วเขาจะรำยังไงป่านนี้เขายังไม่ได้มาเลยนะคะต้องรำถวายเป็นแบบเป็นพม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
และบางคนอ่ะมาลองขอมาแล้ว บอกว่าจะขอถวายน้ำหอมอ่ะ
ค่ะ
ประมาณสักพันกว่าขวดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้และไม่คิดว่าจะได้
ค่ะ
และมันก็ได้
อืม
แล้วเขาก็มาถวายจริงนะคะ อาจารย์บอกว่าขอแบบเท่าที่ไหวนะคะบางทีถ้าสมมติว่าเราขอได้มาจริงๆแล้วทั้งให้จริงๆแล้วว่าบางทีมันเยอะอะเราไม่มีบางคนปัจจัยเราอาจจะไม่พออะไรอย่างเงี้ยอาจจะผิดสัจจะหรือวาจาได้เนาะขอพอประมาณค่ะ
ค่ะอย่างนี้อ่ารายได้จากที่ลูกศิษย์
ใช่ อืม
ได้มีการมากราบไหว้ที่นี่อาจารย์ก็นำปัจจัยไปทำบุญทั้งหมด
ใช่ค่ะเอาไปทำบุญส่วนหนึ่งละค่ะอะไรประมาณนี้ใช
ค่ะ
่
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเศรษฐีพม่าเนาะ
ค่ะ
ต้องมีทุกบ้านเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะส่วนมากเลยอะที่อาจารย์คือชาติของอาจารย์เลยคือถ้าเป็นเศรษฐีจะต้องมีทุกบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าท่านนับถือพระแม่องค์นี้มากพระแม่องค์เนี้ยตั้งเกี่ยวกับพระไตรปิฎกที่ดูแลพระพุทธศาสนาเราอยากรู้เรื่องอะไรอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะถือตรงนี้ไว้อะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจารย์คะตอนนี้อาจารย์เปิดบ้านอิ่มบุญสำหรับใครที่อยากมาวิปัสสนากรรมฐานหรือสักครั้งในชีวิตนะคะมากราบพระนางสุรสตรีที่นี่ที่ไหนอาจารย์เปิดให้ไหว้วันไหนอะไรยังไงบ้างฝากให้กับแฟนๆอีจันหน่อยได้ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะที่นี้ส่วนมากอาจารย์จะเปิดหน้ากรรมฐานหน้าสมาธิหน้าปฏิบัติธรรมที่นี่ทุกวันเสาร์ค่ะแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะมาส่วนมากเนี่ยมาฟรีนะคะมากับใจเลยนะคะแต่ถ้าสมมติทำได้หรืออะไรได้นะเราจะหลุดพ้นจากความทุกข์อะค่ะ
ค่ะที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะอาจารย์
อืม ที่นี่บ้านอิ่มบุญอาจารย์อันนี้แถวบางขุนนนท์ซอยสองค่ะ
หรือว่าสามารถ
ค่ะ
search Google Map ได้เลยคำว่าบ้านอิ่มบุญต้องโทรนัดล่วงหน้าหรือว่าสามารถ walk in มาได้เลย
ส่วนมาก walk in มาได้เลยแต่บางวันเสาร์อะอาจารย์อาจจะไม่อยู่อาจจะไปต่างประเทศหรืออาจจะไปที่ไหนแล้วก็แล้วแต่ก็โทรมาก่อนได้ค่ะ
แต่ถ้าอาจารย์ไม่อยู่ก็มาวิปัสสนากรรมฐานก็ได้
มาได้ ได้เลยค่ะมีคนเปิดให้รอค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาได้เลย
โอ้
ทีนี้ครูบาอาจารย์ส่วนมากจะเป็นขอนเทพของพม่าเลยค่ะ และมาจากพม่านะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งองค์เทพก็คือพโพอาวโพมิเกาค่ะ ที่อาจารย์นับถือมากคือเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ท่านจะเก่งเรื่องวิชาอาคมนะคะ แต่ว่าคือกรรมฐานสมาธิท่านจะแก้แก้ของอะไรเงี้ย คนที่โดนของเนี่ย ถ้ามาที่นี่หรือปฏิบัติที่นี่มันจะหลุดพ้นเลยค่ะ เออบางทีคนโดนของอะมาที่นี่มาแก้ แก้แบบว่ามันจะมีวิธีจะมาที่นี่ก็จะออกไปเลยค่ะ
จะ
ใช่
คือคือคนที่โดนของเขาก็จะมา
อืม ใช่
เหรอไม่ไม่รู้ว่าเรามีถอนด้วย
เออ
มันก็ส่วนใหญ่จะทำทำยังไงคะทำพิธีอะไรไหมคะ
ก็บางทีไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่มานั่งกรรมฐานสมาธิแล้วก็อัญเชิญอัญเชิญของเทพของภูภูมิเอาภูภูภูเอาภูมิกังภูภูเอาเนี่ยเขาเขาจะเป็นคนที่แก้ของอยู่แล้ว
พระวิงคอง
เขาจะเป็นวิชาแก้ของ
อ๋อ
อะไรที่ไม่ดีออกไปในจิตตัวเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
มีมีมาเยอะไหมมีมาแก้เยอะไหม
บางคนโดนของ ก็ มาก็เยอะอยู่ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก
ทุกวันนี้ก็ยังมีเล่นของกันอยู่ใช่ไหม
เพราะเรา มันมีค่ะแต่ว่ามีน้อยมาก
อืมยังมี
มีน้อยมากแล้วยังมีอยู่ค่ะใช่ ส่วนมันมีบางส่วนก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยเนาะ
หรือบางคนที่มาแล้วก็กลับไปชีวิตเขาก็ดีขึ้นเพียงแค่มาวิปัสสนากรรมฐานที่นี่
ใช่
อืม
ส่วนมากนะถ้าเขาคนที่มีวิบากกรรมอะไรเงี้ยจะเข้ามาแล้วเข้ามาแป๊บๆเขายังไม่บอกให้มาแค่ตายหรือพูดแค่ตายเขาก็ไม่มา
อืม
แต่ส่วนมากเขามากันนะคะถ้ามาแล้วชีวิตดีขึ้นแน่นอนอาจารย์บอกเลยพอกลับไปดี ทุกคนดีเลยเรารู้สึกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับเขาอะแต่ต้องทำให้ถึง
อืม
อ่าถ้าทำให้ถึงมันก็
ต้องทำให้ถึงอ่ะ
ทำให้ถึงก็คือต้องมามาปีนึงใช้เวลาคือมันมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะอืม
ใช้เวลา
ถ้าคุณอยากหลุดพ้นอะต้องใช้เวลาเป็นปีเพราะว่าวิบากกรรมแต่ละคนมันมันมันแค่แป๊บเดียวมันไม่ได้หรอกใช่ไหมคะเราต้องใช้เวลาเป็นปีๆ อือหือแต่ไม่ได้เสียอะไรเลยนะไม่มีอะไรค่าใช้จ่ายเลยเลย
มีใครจะ
ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะมาฟรีค่ะ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณอาจารย์แนนนี่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่กำลังรับชมในเทปนี้ค่ะวันนี้นะคะเราขอโชคลาภความร่ำรวยกับพระแม่สุรสตรีขอเพียงแค่คนละหนึ่งแชร์และพิมพ์สาธุเพื่อเป็นการบอกบุญพระแม่สุรสตรีในครั้งนี้นะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนของเพจอีจันบันเทิงในการเผยแพร่บารมีในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะคะช่วงท้ายของรายการในการขอพรพระแม่สุรสตรีในครั้งนี้นั่นเองค่ะอยากให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับโบกัสนะคะแล้วก็ให้ระลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรและอธิษฐานจิตหากเรานะคะเคยล่วงเกินผู้ใดด้วยกายวาจาใจขอให้พวกท่านได้ส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิด และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะขั้นตอนนี้สำคัญมากๆลูกขอตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์เทพสุรสตรีด้วยผลบุญจากการปฏิบัติภาวนากรรมฐานที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ขอพระนางสุรสตรีได้โปรดประทานพรให้แก่ลูกเพจอีจันบันเทิงในการจับลูกปิงปองในครั้งนี้ด้วยนะเจ้าคะสาธุสาธุสาธุ อ่ะคุณผู้ชมขา วันนี้เนี่ยโบกัสนะคะก็ถือว่าเป็นรายการแรกนะคะที่มีการมาล้วงไหขอกับพระแม่สุรสตรีนะคะต่อหน้าพระพักตร์ของท่านนะคะ และวันนี้ตัวเลขนี้นะคะจะนำพาในเรื่องของความสำเร็จให้กับทุกคนที่รับชมรายการขอไหว้ได้รับเพียงแค่ท่านเกิดความศรัทธาหากสำเร็จอย่าลืมนำปัจจัยของทุกท่านไปทำบุญร่วมกันค่ะนะแต่วันนี้ก่อนที่เราจะจากกันเรายังมีอีกหนึ่งไฮไลท์เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะบริเวณบ้านอิ่มบุญในการจุดเลขธูปให้กับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปจุดตัวเลขกันค่ะ ขออนุญาตทุกท่านที่กำลังรับชมรายการในเทปนี้ขอให้ได้มีโชคลาภไปพร้อมกันค่ะ
ได้ไหมเข็มมันไม่แข็งแรงปะ อ่ะได้แล้ว
แน่นอนว่าสำหรับใครที่รับชมรายการในเพจอีจันบันเทิง จนถึงท้ายคลิป อย่าลืมนะคะ กดไลค์และกดแชร์ และพิมพ์คำว่าสาธุ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภและนำปัจจัยที่ได้จากการเสี่ยงโชคไปทำบุญเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้โบกัสแล้วก็ทีมงานทุกท่านต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ